ในที่สุดก็มีเพลงสำหรับ Fc นุ๊กปายออกมาแล้วนะจ๊ะ หลังจากเพลงพลังวิเศษที่เหมือนว่าจะให้ Fc แต่ฟังไปฟังมากลายเป็นพลังรักระหว่างนุกธนดลกับปายปายโอริโอไปซะแล้ว ล่าสุดบอสสิงห์ได้โพสต์หน้า Facebook ว่ามาแล้วครับ บทเพลงที่มอบให้ Fc ชีวิตติดนุ๊กปาย มีใครฟังแล้วบ้างเอ่ย บอกเลยว่าเนื้อหาเนี่ยตรงกับชีวิต Fc มากๆ ทำนองก็สนุกสนาน ขับร้องโดยพี่โอโกดง มิวสิกก็น่ารักมากๆ ถ้าใครยังไม่ได้ฟัง ฟังได้ที่ YouTube ช่องบ้านสิงห์นะคะ บอกเลยว่าเหมือนเอาชีวิต Fc ไปเขียนเลยจ้า ในมิวสิกวิดีโอก็จะมีทั้งนุ๊กปาย มีบอสสิงห์ มีเต้ตระกูลตอ มีออฟสเตทฟัส มีแกปเปอร์ มีโจทวัชชัย และก็มีแจ็คกี้ด้วยนะคะ เชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ฟังแล้วรับรองว่าจะชอบเพลงนี้มากๆเลย มันโดนใจมันตรงใจ Fc มากๆเลยค่ะ